PC Lover Review วันนี้เราจะมารีวิวนี่เลยมือถือสุดยอดมาก นะ อาคาเทล One Touch Flash Plus Air นะครับ อาคาเทล รุ่น One Touch Flash Plus ด้วยนะครับ เราจะมารีวิวแกะกล่องกันนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวดูกล่องก่อน กล่องก็ไม่มีอะไรมากครับขาวๆธรรมดา ขาวใส นะครับ เจ้าตัวนี้จะเป็นAndroid นะครับ เป็นมือถือ Android 4.4 นะครับ KitKat และแน่นอนว่าได้รับประทาน Lollipop แน่นอนนะครับ ก็สเป็คนะครับ สเป็คคร่าวๆของตัวนี้ก็จะเป็น CPU จะเป็น MediaTek นะครับ เป็น Octa Core เป็น 8 แกนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น MT6762M นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 1.5 GHz นะครับ 8 แกน แล้วก็ GPU จะเป็น Mali T760 นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวแรงเลยทีเดียวนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จอเป็น IPS นะครับ 5.5 นิ้วความละเอียด 720 นะครับ แรม2 กิกนะครับ ROM 16 กิกให้มา เรียกว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ จอ 5.5 นิ้วนะครับ กล้องหน้า 8 ล้าน นะครับ กล้องหลัง 13 ล้านนะครับ เรียกได้ว่า อัดกันเต็มอะนะ ทั้งตัวกล้องทั้งตัวอะไรนะครับ นี่ก็คือตัว วัสดุเป็นฝาหลังก็เป็นพลาสติกธรรมดานะครับ แกะไม่ได้นะ แบตถอดเปลี่ยนไม่ได้นะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ตัวโอเคเลยทีเดียวนะครับ ด้าน ข้างก็จะมีปุ่ม volume rocker นะครับ มีปุ่ม power นะครับ แล้วก็มี ถาดใส่ซิมใช่ไหมครับ มีถาดซิม1มีถาดซิม2อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะมี ซิม1กับ micro SD นะครับอันนี้คือกล่อง ด้านในกล่องก็จะมี แป๊บแบวไม่มีอะไรเลย ไม่ใช่ ต้องแกะออกมาอีก เปิดออกมาก็จะเจอ Everything Jingle Bell อะไร อ๋อ นี่ก็คือ ที่เปิดถาดปะ ใช่ปะ ใช่สิ สักอย่างนะครับ แล้วก็มี ไอ้นั่นอะไรเว็บๆเดี๋ยวก่อน คู่มือต่างๆนะครับ เป็นเอกสารต่างๆนะว่าอะไรยังไง แล้วก็มีฟิล์มกันรอยให้ด้วยโหเจ๋งเป้ง นะครับ มีฟิล์มกันรอย แล้วก็มีเอกสารนะ เก็บไว้ก่อน แล้วก็นี่คือ แต่เดวถุงผ้าครับ ลดโลกร้อน นะ ในถุงผ้าก็จะมีบลุย หูฟัง แล้วก็ สาย Data นะครับ สาย USB แล้วก็นี่ก็แน่นอนครับ อะแดปเตอร์ นะ ประมาณนี้ นี่คือทั้งหมดเจ๋งดีมีถุงผ้าให้ด้วยนะครับ จะใส่เครื่องไม่ได้ ทำไมไม่ทำแบบใส่เครื่องได้วะ <laughs> ใส่ได้ไหมได้โอเค ยังโอเคอยู่ นะครับ ถึงจะไม่มิดก็เหอะ แต่ก็โอเคนะ ระหว่างไปหาซื้อเคสก็ใส่ถุงผ้าไปก่อน โอเคนะครับ อ่ะโอเคหรือเกือบลืม เขามีนี่ด้วยนะครับ เป็น โปรโมชั่นนะครับสำหรับผู้ใช้ One to Call เพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันจะรองรับ 2G นะครับ 900 1,800 3G 900 2001 แล้วก็ 4G นะ ก็สามารถที่จะ ใช้ซิม One to Call หรือว่า AIS ได้นะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นสำหรับ AIS One to Call นะครับ ก็คือให้คุณเอาซิม AIS ตัวนี้มันจะรองรับ Micro SIM นะครับ ก็ให้เอาซิม AIS ไปใส่แล้วก็กดตามที่เขาบอกคุณก็จะได้รับสิทธิ์ นั้นเดี๋ยวนี้นะครับ ก็จะเป็นโทรฟรี เท่าไหร่นะ 3,500 ใช่ไหมแล้วก็เน็ตฟรี 10 เดือนอะไรเงี้ยนะครับ1กิก 10 เดือน เดือนละ100 เมกะไบต์10 เดือนก็1กิก นะครับ เราลองเปิดดูสิ ใช้เวลาบูตนานไหม หน้าตาสวยงามนะครับ เปิดมาปุ๊บก็จะให้เรา ลงทะเบียนก่อนใช่ไหม ตามหลัก Android ศาสตร์แล้ว เราก็จะต้องลงทะเบียนอะไรก่อน เราก็ไม่อะขี้เกียจ ไม่อะ ไม่ลง ไม่เอา ไม่ลง ขอข้ามไปก่อน English skip ไปก่อน skip ไปอีก เดี๋ยวค่อยไปลงทีหลังนะจ๊ะ และที่คือหน้าตานะครับ ก็ ถือว่าบูตเร็วใช้ได้นะครับ ใช้ได้ จอก็ความสว่างก็โอเคนะครับ อยู่ มองเห็นชัดเจนนะครับ ก็ต้องไปตั้งวันที่เวลาอะไรอีกนะ มาดูวิธีการใส่ซิมหรือ micro SD นะครับ ของเจ้า Alcatel One Touch Flash Plus นี่ก่อนนะครับ ก็ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับ ถ้าด้านข้าง ข้างซ้ายของตัวเครื่องเนี่ย นะครับ มันจะมีช่องอยู่2ช่องก็คือซิม1นะครับ ซ้ายเราไม่ใช่ซ้ายตัวเครื่อง มีซิม1นะครับ แล้วก็มีช่อง micro SD นะครับ วิธีการเปิดช่องก็คือให้คุณกดไปแถวๆเนี้ยนะครับ แล้วฝาเปิดมันจะเพเยอออกมาเอง นะครับ เนี่ยกดไปประมาณนี้ใช้ปลายเล็บกดไปนิดนึง นะครับ แล้วฝาเปิดมันก็จะเพเยอออกมานะครับทำให้คุณสามารถเปิด ช่องใส่ซิมได้อย่างเงี้ยครับ ดึงออกมานิดนึง ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ micro SD ก็เหมือนกันนะครับ micro SD กดตรงนี้ นะครับ ฝาใส่มันก็จะเปิดออกมา เราก็ใส่ได้ นะครับ เราก็เอา micro SD ใส่เข้าไปอย่างนี้ นะครับ และไอ้ที่เขาแถมมาเนี่ย ไอ้ที่อยู่ในกล่องเนี่ยสำคัญนะครับ มันเอาไว้ดันซิม เอาไว้ดัน micro SD อย่าให้หายนะ ไอ้อันเนี้ยนะครับ ดูให้ดี อย่าให้หายนะ เวรกรรม <laughs> โอเค นะครับ แล้วคุณก็เอาไอ้เนี่ยดัน ซิมหรือ micro SD เข้าไปในเครื่อง อันนี้ผมยังไม่ได้ไปเปลี่ยนซิมก็เลยยังไม่มีนะครับ แต่ว่าก็ใช้เหมือนกัน ดันเข้าไปเสร็จปุ๊บ ซิมมันก็จะล็อกแหละ คุณก็ปิดได้นะครับ ปิดช่องได้เหมือนกัน นะครับ และนี่ก็คือวิธีการใส่ซิมและ micro SD นะครับ ต้องเก็บไอ้นี่ไว้ให้ดีด้วย อย่าให้หายนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูรีวิวกันต่อเลย เรามาดูรีวิวเกมกันบ้างดีกว่านะ เพิ่งออกใหม่สดๆร้อนๆเลย Terminator ภาคใหม่ นะครับ ก็ เดี๋ยวลองเล่นดู เมื่อวาน test ไปได้สักพักแหละ ก็ลื่นไหลมาก เอ้ยตัวนี้จะเป็นเกมที่คล้ายๆแนว Mission Frontline นะครับ ก็คือยิงแล้วก็แอบยิงแล้วก็แอบเนี่ย นะ ก็ถือได้ว่าสนุกดีเหมือนกัน นะครับ ก็เหมือนเดิมเป็นของค่าย Gameloft ก็มีการ ซื้ออาวุธนู่นนี่นั่นเป็นเรื่องปกติ ซื้ออาวุธอัปเกรดนะครับ มี เขาเรียกอะไรล่ะ in app purchase กันไปนะครับ อยากเก่งก็ จ่าย อยากเล่นสบายก็จ่ายกันไป แต่ถ้าอยากเล่นแบบชิวๆวัดความสามารถอะไรก็เล่นไปได้ เก็บเงินจากในเกมไปได้นะครับ ลำโพงเครื่องค่อนข้างโอเคนะครับ อืม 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 เราสามารถสลับอาวุธได้ด้วย โอ้ไม่ตายสักที มันไม่ตายเราจะตายเอา อืม อืม อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ นี่อยู่นี่ อืม ประมาณนี้นะครับ ก็ ลื่นไหล เล่นได้ลื่นไหลไม่มีปัญหา นะครับ อืม โอ้มันมีหลายโหมดมากครับ ทั้ง หลายโหมดดีครับ มีทั้งอาวุธหลายแบบ แล้วก็การต่อสู้หลายหลายรูปแบบนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกดีทีเดียวนะครับ เราก็อัปเกรดอาวุธได้เรื่อยๆใช่ไหม ก็ถ้ามีตังก็อัปเกรดไปเรื่อยๆ มีผู้ช่วยด้วย ก็มีหลายโหมดเลยทีเดียวนะครับ โหมดซุ่มยิง โหมด หลายหลายอย่าง มีอาวุธหลายอย่างนะครับ มันก็จะค่อนข้าง หลากหลายนะครับ อยู่ไหนวะ สุดยอดมากครับเกมนี้นะ ถ้าใครซื้อ One Touch ถ้าใครซื้อตัวนี้ไปใน One Touch Flash Plus เนี่ย แนะนำให้โหลดเล่นเลยนะ ไอตัว Terminator เนี่ย โอเคเลยครับ ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวเราไปดูทดสอบอย่างอื่นกันต่อครับ
All that remained was a fast exit before Skynet closed in.
ดูวิธีการใช้งานร่วมกับ OTG นะครับ สาย OTG ก็คือสายแบบเนี้ยนะครับ โดยคุณสามารถที่จะเอาสายเนี้ยมาต่อ กับ พอร์ต Micro USB เพื่อที่จะทำเป็น เชื่อมต่อกับไอ้นี่ได้ คีย์บอร์ดกับเมาส์ได้นะครับ ก็คือคุณสามารถใช้คีย์บอร์ดกับเมาส์แบบ Wi-Fi ได้ เอ้ย แบบ Wi-Fi ได้ โดยใช้ตัวแปลงเนี้ยนะครับ ก็คือเป็นการเพิ่มความสะดวกในการพิมพ์ ข้อความนะครับ แล้วก็ สามารถต่อภาพเข้าสู่จอคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าจอทีวีใหญ่ๆเนี้ยนะครับ แบบ ด้วยนี่ได้ ด้วย เขาเรียกอะไร Wi-Fi Display ได้ แล้วเดี๋ยวถ้าสมมติเดี๋ยวมี Wi-Fi Display ดีๆมาแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอามารีวิวให้ดูกันนะครับ อันนี้ก็เอาแบบนี้ไปก่อน นะก็เป็นเมาส์ไร้สายนี่ wireless เมาส์กับคีย์บอร์ดนี่ สัญญาณไม่ค่อยดี สัญญาณไม่ดีหรือเมาส์ไม่ดีไม่รู้อ่ะ มันเริ่มจะเจ๊งอ่ะโอเค นะครับ ก็ search ไป คุณก็สามารถที่จะพิมพ์ได้เลย นะครับ การเข้าถึงหน้าเว็บต่างๆก็รวดเร็ว นะครับ รวดเร็วอยู่ในระดับที่ เร็วมากนะครับ เปิดปุ๊บมาปั๊บ เปิดปั๊บมาปุ๊บนะครับ นะครับ เรียกดู YouTube ก็ดูได้เลยทันที นะครับ
PC Lover Review วันนี้เรานำเสนอ กล้อง Action Camera SJ Cam นะ
เสียงดังฟังชัด
รุ่น SJ 4000 Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ก็กล้องตัวนี้ก็เป็น
ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่จะทำให้คุณสามารถใช้งานไอ้เจ้ากล้องไอ้เจ้า อาคาเทล One Touch Flash Plus เนี่ยได้สะดวกมากขึ้นนะครับ ต่อ เอาอย่างที่บอกก็คือใช้ OTG ตรงนี้นะครับ ต่อเมาส์กับคีย์บอร์ด แล้วก็ใช้ Wi-Fi Display ต่อเข้าจอใหญ่ๆ จอทีวีหรือว่าจอโทรทัศน์ ก็สามารถที่จะ ทำเป็นมินิคอมพิวเตอร์ได้ เป็นมินิคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพในการทำงานสูงด้วย คุณจะเล่นเกมดูหนังฟังเพลงดู YouTube อะไรก็สามารถทำได้ นะครับ ไม่ต้องไปพึ่งไอ้กล่อง Android Box อีกแล้วนะครับ แล้วที่น่าประทับใจอีกอย่างหนึ่งของเจ้า One Touch Flash Plus นี่ก็คือ แบตเตอรี่มันอึดเนี่ยเมื่อวานผมชาร์จจนเต็มใช่ไหม 100% เนี่ย แล้วก็เล่นเกมเล่นแบบกระหน่ำโหดมากเล่นเกมมั่ง กลางคืนนอนฟัง The Shock นะครับ นานมากอะก็คือไฟหน้าจอมันก็จะติดตลอด ตอนนี้เพิ่งใช้แบตไปแค่ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะไม่ถึง 30% ใช่ไหมเหลือตั้ง70กว่า นะครับ นี่ก็คือข้อดีข้อหนึ่งของเจ้า One Touch Flash Plus ตัวนี้ก็คือแบตอึดสุดๆนะครับ แบตอึดมากนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู รีวิวกันต่อเลยครับ มาดูเรื่องของกล้องนะครับ กล้องของ One Touch Flash Plus เนี่ยนะ เป็นอะไรที่มีให้ปรับแต่งมากมายนะครับ มีโหมด manual ด้วยนะครับ มีโหมดเหมือนกับปรับในกล้อง manual ที่คุณสามารถปรับค่าต่างๆของตัวกล้องได้อย่าง มากมายเลยนะครับ ก็เดี๋ยวอธิบายคร่าวๆแล้วกัน เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นหมดนะครับ แต่ว่า มันเยอะมากอะแล้วก็มีโหมดภาพต่างๆ มี Beauty Face มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ คุณก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ กดปุ่ม เมนูเนี่ยนะครับ ก็จะมีเมนูตัวเลือกโผล่ขึ้นมาสำหรับการปรับแต่งกล้อง บึมเลยนะครับ เรียกว่าเล่นกันสนุกนะครับ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่าง สนุกสนานนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมีภาพตัวอย่างให้ดูด้วยนะ ก็เมื่อกี้ไปถ่ายมาแล้วแหละ แต่ก็ยังไม่ได้โหลดเข้าเครื่องก็ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ โดยสรุปรวมๆนะครับ สรุปจากการใช้งานมาประมาณ2จากเมื่อวานถึงวันนี้เนี่ยนะครับ โดยคร่าวๆ ประทับใจมากนะครับ ประทับใจในเรื่องของความเร็วของตัวเครื่องนะครับ เครื่องทำงานค่อนข้างเร็วนะครับ ในเรื่องของการเล่นเกมก็ดีหรือว่าการ เปิดหน้าเว็บหน้าอะไรก็ดีก็สามารถทำได้รวดเร็วนะครับ ผมก็ ใช้ Firefox นะครับ แต่ใครจะใช้ Chrome ก็แล้วแต่นะครับ ทั้ง Firefox ทั้ง Chrome ก็ทำงานได้รวดเร็วนะ ก็ bookmark หน้า The Shock ไว้นะครับ <laughs> ฟัง The Shock กันไป นะครับ ก็โหลดหน้าเว็บได้ค่อนข้างรวดเร็ว ไหลลื่นไม่มีปัญหา ไม่มีสะดุด ไม่มีอะไรเลย นะครับ แล้วก็ คือพูดง่ายๆมันเร็วอ่ะ มันเร็วจน คือมันดีคุ้มเกินราคา 4,690 ไปเยอะเลยนะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าใครกำลังมองหามือถือจอใหญ่ๆ ราคาประหยัดกล้องแจ่มแรมเยอะอะไรเงี้ยนะ แนะนำเลยตัวนี้นะครับ Alcatel One Touch Flash Plus นะครับ ถึงหน้าตามันจะเหมือนกับเวอร์ชันเดิมไปสักหน่อยก็เถอะ แต่ว่าการใช้งานสุดยอดมากๆนะครับ ก็ใครสนใจก็เชิญได้นะครับ นี่ pclover.com นะครับ สามารถ สั่งจองได้นะครับ เราก็จะมีจำหน่ายอีก เป็นล็อตล็อตล็อตรอบๆเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาทิ้งชื่อทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีของปุ๊บเราก็จะทำการแจ้งคุณไปว่าเรามีของนะอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะ จัด ส่งให้นะครับ อ่ะและสำหรับรีวิว Alcatel One Touch Flash Plus ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ